มันก็คุมกูอยู่หั่น
มึงก็ฟ้าวทาโพะไว้ ฟ้าวเปิดพัดลม
เอาใส่เลยบ่มึง
เออ เชื่อกูนี่นะ
เอาใส่ก่อน ใส่ก่อน ใส่ก่อน
เออ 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 จั่งซั่นละ อุ้ย เช้าปานนี้พวกนี้มันเฮ็ดหยังอยู่ คือบ่ทันตื่นอยู่ จักพากันเฮ็ดอีหยัง ตื่นก็ตื่นสวย บ่เบิ่งเพลเบิ่งงายนำเขาพอเม็ดเว้ย
โอ้
เอ้า อีอันนี้คือย่างแนวนั้น ผัวมึงซ้ำเช้าให้ติ
บ่ทันได้ซ้ำอยู่ อีนี่ โอ้
บ่ซ้ำ มึงคือย่างกังกะกังกะแนวนั้นบาดนี้
โอ้ย กูแสบขามึง
มึงแสบขา มึงเป็นคือกูมื้อนั้นตินี่
เออ กูอันไปเก็บยางใส่หัวกู กูย่างหลายมันหะ
นั่น
แดงเบิด
กูว่าแล้ว
เอาโลด ว่าแม่นสุก ว่าแม่นดอกผีพวน
กูว่าแล้ว อย่าเว้าแต่กู มันสิเป็นคือกันกับกู คือมื้อนั้น หัวกูไว้สั่นนี่ นั่น มึงเอาแป้งอันโห้ย
เอาแป้งโห้ย
เออ แป้งโห้ย
แป้งโห้ยใส่หม่องใด
ใส่หม่องมันแดงๆ นั่นล่ะ
เอาแป้งใส่เลยบ่
เออ โพะใส่โลด
บ่ต้องไปหาหมอบ่มึง
มึงสิไปหาเฮ็ดหยัง มึงโพะแล้วมึงก็ไปนอนตีใส่พัดลมโลด เป็นหยัง
มันเซาอยู่แม่นบ่
ไว้เซาแล้วเนาะ มึงก็อย่าไปย่างดูติล่ะ
กูละแสบอยู่เบิดคืนน่ะโลด
เออ มึงลองเบิ่งนะ มึงเอาแป้งโพะใส่เบิ่ง
ผัวก็คุมแต่เคลียร์แต่สะกิดได้มึง
นั่นล่ะ มึงโพะไว้ เดี๋ยว
มันก็บ่เบิ่งกูนี่แดงเบิดจังคืน มันก็คุมกูอยู่หั่น
มึงก็ฟ้าวทาโพะไว้ ฟ้าวเปิดพัดลม
เอาใส่เลยบ่มึง
เออ เชื่อกูนี่นะ
เอาใส่ก่อน ใส่ก่อน ใส่ก่อน
เออ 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 จั่งซั่นล่ะ
โอ้ย
โอ้ยเนาะ เวลากูว่าอย่าหัวขวนกูหลาย นั่น เป็นจั่งใดมึง
แสบเบิด เอาโลด
เป็นจั่งใดบาดนี้ เย็นดีบ่
โอ้ มีแฮงแน่ เดี๋ยวกูไป
บาดนี้มึงก็ทางใส่พัดลม เปิดพัดลมใส่วือวือ อุ้ย แห้ง
บ่
เออ
คันซั่นอัน มึงเฮ็ดแนวกินแนวอยากแน่เด้อ
แน่ อีห่านี่ก็ยากกูอีกแล้ว ก็ทาแสบก็ได้
มึงเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเด้อลำไย กูสิไปตีใส่พัดลมก่อนเพื่อกูมีแฮง
โอ้ย จะแม่นยากกูอีกอะเนาะ ขาบาดขาหยังก็
เฮ็ดเพื่อกูแน่
เอ้ย มึงไปตีอีหลีนั่นทอ
เออ เออ
ให้มันแห้งให้มันเซาไวๆ อีอันนี้
เออ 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 อย่าลืมเด้อ กูไปตีใส่พัดลมก่อน
เนาะ คร้านเฮ็ดแนวกินถ่าพวกนี้เว้ย
เอ้า เฮ็ดหยังล่ะป้า
เอ้า บักอันนี้ มึงเฮ็ดหยังมา
ไผเฮ็ดหยัง จะเป็นบ้า
มึงอย่ามาโกหกกู มึงอย่ามาตั๋วกู
ไผเฮ็ดหยัง
เอ้ย
ข้อยจะได้เฮ็ดหยังมื้อนี้ บรรยากาศดีดี
เนียนเนาะมึง เนียนคัก เอาอีห่านี่ มึงไปเฮ็ดอีหยังกันมา
บ่ได้เฮ็ดหยัง
มึงอย่ามาตั๋วกู
ตั๋วอีหยังอีอันนี้ เอ้า
เอ้า นี่มัน
ก่อนมึงสิเข้าไป มึงเฮ็ดหยังกับกูไว้ก่อน
กูก็ทาแป้ง
เออ มึงหน้าผัวมึงเบิ่งบาดนี้
โอ้ย เอานี่ เจ้าเฮ็ดอีหยังล่ะวะ
อีหยัง
เจ้ามาส่องกระจกก่อน
นั่น
โอ้ย เขาฮู้เบิด
อีหยัง
แป้งอะติดอ้อมปากอยู่ แต่แม่มาส่องกระจกจะค่อยออกมา โอ้ย อีลำไยมันฮู้เบิด โอ้ย อีกอาย
เฮ้ย ตั๋วกูว่าสิไปนอน บัดได้แท้ไปห้างให้ผัวเจ้าของ เฮ้ย มันตั๋วให้แต่กูเฮ็ดแนวกินสู่กิน พวกปอบนี่ สะแงะ